นี่คือวันรวมญาติหรืออะไรหรือเปล่าวะฮะทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย Enderman เนี่ย
領域展開。査察バト。
ผมที่กำลังไปที่ Bedrock Forum เพื่อบอกคนนั้นว่า Minecraft นั้นถูกเขียนโดยจาวา คือเขาก็อยู่ของเขาดีๆแท้ๆจะไปหาเรื่องเขาทำไมวะ สัญลักษณ์ของสันติภาพ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ชูสองนิ้ว ตอนนี้ อืมย่อตัวโกงตูดให้ด้วยเราก็เคยเล่น Minecraft มาก่อนนะ เจ๋งไปเลย เออผมว่ามันไม่เจ๋ง ผมว่าอันนี้มันทรมานนะ บ้าน Minecraft ในหัวผมอืมอย่างสวย บ้าน Minecraft ตอนผมพยายามจะสร้างมัน ก็ก็สวยนะ แต่แบบดินดินอ่ะ เออคง get นะ ฉันใช้หินเพื่อที่จะทำลายหิน เออ มันก็ปกติดีนะ บทวิธีสอนเล่นในเกมก็จะแบบ หินดำมันก็คือหิน แต่เป็นสีดำครับ ผมตอนแปดขวบที่พยายามจะโชว์บ้านดินให้แม่ดู แม่ของผม อะไรวะลูก เพื่อนผมที่ช่วยผมสร้างบ้าน เออเจ๋งไปเลยเพื่อน โอ้สุดยอดเลยเพื่อน เมื่อคุณครูถามว่ามีใครรู้บ้างไหมว่าเนเธอร์แลนด์อยู่ไหน เออเออผมผมต้องการเอ่อ obsidian สักประมาณแปดถึงสิบก้อนเออแล้วก็ขอไฟแช็กด้วยเออพระเจ้าในที่สุดเราก็อยู่ใน Minecraft ที่สร้างบ้านในฝันนะเออจะจะสร้างสวนนะนะ แล้วมาโหลด mod เจ็ตกันดีกว่า ได้ เออ ง่ายดีเว้ย เมื่อ Ender Dragon เห็นเราทำลาย Ender Crystal โอ้เออ ชิบหายละ ไอ้เหี้ยมัน gen เลือดกูไม่ได้ละ แย่ละ เออเออเอออีหมวดกลับมาเก็ตเพจเข้าไปในจาวาหน่อยครับ อืม ขอไปคุยกับมันหน่อยสิ เออ แค่คุยเฉยๆไม่มีอะไรมากนะ ไม่บอกให้ออกไปแล้วเล่นกับเพื่อนๆของเราซะ ผม เออเออคือมันผมไม่มีเพื่อนโมจังบอกว่า ฉันว่าฉันลืมอะไรบางอย่างว่ะ ถ้านายลืมแสดงว่ามันไม่น่าจะสำคัญนะสิ เออ ใช่ ก็ถูก แล้วหมูจังก็ลืม บันไดหินเนื้อเรียบ ปกติผมไม่สนของตกแต่งอยู่แล้ว เอาเถอะ ใครสนก็สนไป กูก็ไม่สนแล้วหนึ่ง ภาพเหล่านี้จะทำให้คุณรู้สึกแก่ โอ้โห texture โอ้โห ไอสตีฟหลายตัว โอ้โห บล็อกแรกๆในเวอร์ชัน Alpha Villager ในรูปแบบนี้ โอ้ รู้สึกแก่เลย พระเจ้าส่วนมากมักจะสอนให้เราเข้าใจความรัก เข้าใจซึ่งกันและกัน และยอมรับผู้อื่น พระเจ้าเก่าแก่ของกรีกนั้น ถ้าเห็นรูก็เติมเต็มรูนั้นซะ เออ แต่เวลาอยู่ใน Minecraft เวลาเห็นรูที่มันเป็นรูแบบ creeper ระเบิดอะเราก็ชอบเอาดินไปแบบไปกลบมันอะคุณรอดจากการระเบิดของ creeper เหลือแค่ครึ่งหัวใจ แต่การระเบิดนั้นเด้งคุณเข้าไปในอากาศและคุณตายเพราะ fall damage อ้าวเชี่ย ตอนจุดงานต่างๆในห้อง โอ้ อย่างสวยอย่างดี พอตอนสอบเข้ามาจริงๆ โอ้โห หัวอย่างโล่ง ฉันโสด ไม่ไม่ฉันมีเจ้าของแล้ว ไม่ไม่ฉันหลงทางใน Minecraft แล้วหาของหาบ้านไม่เจอ <laughs> ปก Minecraft ยูทูบเบอร์สมัยก่อนไออะไรก็ไม่รู้ใส่แต่ Herobrine แต่เดี๋ยวนี้เขาใส่อย่างอื่นกันนะฮะ ซึ่งเราก็รู้ๆกันดีอยู่ และนี่คือ bedrock นะฮะ มันคือเตียงแล้วก็มีหินมันก็เลยเป็น bedrock อะไรวะ เพื่อนบอก เอ้ยกูเจอทองด้วยล่ะ ผม อ่ะ เอา pickaxe นี้ถือไปก่อนนะ นี่เดี๋ยวเอา pickaxe อื่นขุดแทนให้ คือแบบว่ามันไม่มีค่าพอให้เอา pickaxe diamond ขุดว่างั้นเถอะ ผมไม่สนหรอกว่าคุณจะเล่น Minecraft เวอร์ชันอะไรอยู่ เออจริงนะ ผมก็ไม่สนนะว่าใครจะเล่นเวอร์ชันอะไร ชอบเวอร์ชันไหนก็เล่นเวอร์ชันนั้นแค่นั้นแหละ ผมที่เปิด Inventory อยู่และโดนระเบิด creeper ที่อยู่ห่างๆกันไป เออ กูก็เลยเดินไประเบิดแม่งเลยนี่ไง แล้วก็ชอบมาตอนทีเผลอเนี่ย แล้วแม่งก็ชอบระเบิดตูดข้างหลังกูเนี่ย และนี่คือแรงจูงใจของผมหลังจากที่ผมเสียของเข้าไปในลาวา ลดหวบ เดี๋ยวทำไมโกเลมมันถึงใช้ไม่ได้เดี๋ยว เออคือมันก็เหล็กเหมือนกันแต่แต่ไม่ใช่เหล็กแบบนี้สิฟะ และนี่คือสภาพของคุณเมื่อเพชรคุณหายไปไหนอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยหายไปไหนหายไปไหน และสุดท้ายนี้ และนี่คือ speedrun ที่น่ารักที่สุด เนี่ยพวกคุณไม่เลือกกันเดี๋ยวทำให้ fan art น้องน้อยเลย ว่าแต่ fan art น้องแจ่มดีนะ แม่รักใครมากกว่าระหว่างเบดล็อกกับจาวา โอ้ยที่รักเรารักทั้งคู่นะทั้งเบดล็อกทั้งจาวาเลยนะ จริงๆเนี่ยฉันรักแกนะและฉันรักแกมากเลยนะจาวาไปบอกมันล่ะ เมื่อคุณเจอใครสักคนในล็อบบี้แล้วมันใช้ skin เหมือนคุณ เอาเฮ้ยมึงใช้ skin เหมือนกูเหรอเฮ้ยเออมึงใช้ skin เหมือนกูทำไมไอ้หมอเนี่ยมันขึ้นราคากูไม่การแลกเปลี่ยนเรื่องเทียนแล้วกูยีดแม่งเลยดีกว่าผมที่ออกไปหาของใน Minecraft บ้านใน Minecraft นั้น หายไปเลย มันก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกบางทีผมก็หลงทางแบบนี้อยู่เหมือนกันหลงทางบ่อยด้วย การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมไออันนี้เราได้กำไรนะเนี่ยเมื่อมีคนเอาเจ็ด emerald มาแลกกับขนมปังโง่ๆหนึ่งอันหัวเราะได้แบบฮึมมันหัวเราะยังไงวะอ๋อ <laughs> วิธีโหวตใน Minecraft Mob ในปี สองพันยี่สิบสี่ พระเจ้าส่ง message มาบอกว่า รู้ไหมว่าบาปบางอย่างเนี่ยมันให้อภัยกันไม่ได้ เดี๋ยวผมยังไม่ทันโหวตอะไรเลยนะ ในเกม Minecraft เนี่ยสร้างมีมไม่ได้หรอก ผิดแล้วล่ะ ตอนนี้กูงอกมาหลายตอนแล้ว จะสิบกว่าตอนแล้วมั้งเนี่ย Minecraft meme เนี่ย Take Back the Night กับ Take Back the Night ที่มันเป็น Minecraft Video เนี่ย Minecraft Video เนี่ยมันเยอะกว่านะ แล้วไงมันเยอะกว่าวะ <laughs> มาอย่างน้อยๆ original ควรจะเยอะกว่านะ ทำไมล่ะ เพราะว่ามันมีบล็อกมากกว่า สามพัน มีไอเทม สี่ร้อย กว่าชนิด และมีม็อบตั้ง สามสิบสี่ กว่า และแถมมีตั้งสาม dimension เลยนะ แต่เรากลับมีของเหลวที่ใช้ได้แค่ สอง อย่าง คือน้ำกับลาวา จริงๆนมไม่นับเพราะนมมันใช้ไม่ได้ แต่จริงๆมันมีอีกน้ำหนึ่งที่ใช้ได้แล้วมันคือน้ำ อืมช่างมันเถอะ เฮ้ย นายนับถือศาสนาอะไรอยู่เหรอ ฉันขอแนะนำศาสนาของฉันนะ โอ้ในศาสนาอะไรเหรอ โอ้ น่าสนใจแล้วเนี่ยศาสนาแอดมินเนี่ยทำการบ้านไหม ไม่ งั้นก็ไปเล่น Minecraft ทำการบ้านไหม ใช่ อยากทำจริงๆเปล่า ไม่ ก็ไปเล่น Minecraft อยากทำการบ้านไหม ใช่ อยากทำจริงๆเปล่า ใช่ แต่มึงก็ไม่อยู่ดี งั้นก็ไปเล่น Minecraft วงจรที่อะไรเนี่ยใจเย็นๆก่อน ข้อสอบมันไม่ได้ยากหรอกครูเขาว่า แต่พอข้อสอบจริงๆ อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจอะไรวะเนี่ย ไม่รู้นะว่ามันคือ creeper แบบใดแต่มันน่ารักดีว่ะ ใครก็ได้ซื้อให้หน่อย ไม่มีใครนี่คือลายในกัมบอล โอ้โหย ตาแบบนี้มัน ในที่สุดกูต่อสู้ที่คู่ควร การต่อสู้ของเราจะกลายเป็นตำนาน จริงๆมึงก็แพ้เขาอยู่ดีนะ เอาจริงเขาแข็งแกร่งกว่ามึงนั่นน่ะ เมื่อคุณพอใจในการขุดถ้ำแล้วคุณกำลังจะกลับ แต่คุณรู้สึกตัวว่าคุณกำลังหลงทางในถ้ำโอ้ มันช่างน่าสงสัยและน่าอัศจรรย์ใจซะเหลือเกิน มามาไม่มีมนี้เคยซ้ำมาแล้วแต่ว่าไม่ มันจะระเบิดมากกว่านี้ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะแรงไปผู้เล่น Minecraft ที่เห็นอะไรสักอย่างฟ้าๆเหมือนเป็นน้ำอยู่ใต้ผา โดดเลยสิครับลอยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดินเข้าไปมันจะระเบิดไหมเนี่ย ฉันน่ะฆ่ามังกร ฉันน่ะฝึกมังกร ฉันน่ะเลี้ยงมังกร กูฆ่ามังกรตัวสุดท้ายในมิตินี้เพื่อเอา เอ็กซ์ พี และเอา เอ็กซ์ พี นั้นมา enchant อาวุธให้มันแข็งแกร่งขึ้นเพื่อกูจะได้ไปตีมังกรอีกรอบหนึ่ง <laughs> โอ้เชี่ยจริงๆมันก็คือตึกธรรมดาแหละ แต่ว่าแบบว่านะ <laughs> ไปมาละสมองสมอง หน้า lock screen ของผู้หญิงมันก็จะเป็นฉากสวยงามต่างๆ พวกทะลงทะเล พวก sunrise พวกอะไรที่มันเป็นพระอาทิตย์ตกนะ ส่วนพวกผู้ชายล่ะก็ Get the fuck out of my room and play Minecraft แมงมุมในตอนกลางวันผมที่เหลือแค่หนึ่ง เอช พี เออดีๆไม่ตีกันนะ เออ มองไม่เห็นไงมันเลยไม่ตี เออ ช่วงต้นเดือนพฤษภามันร้อนไปถึง สี่สิบ ขนาดอาบน้ำไม่ยังร้อน อารมณ์เหมือนแบบว่าอาบน้ำในช่วงหน้าร้อนก็จะประมาณนี้แหละ skeleton เผลอยิงซอมบี้เข้าไป ซอมบี้ คือมึงมีปัญหาทางจิตอะไรหรือเปล่า คือมึงไปหาหมอได้นะ คือมันก็ดราม่าจากกระหนกระแสนะ เราก็ยืนดูมันตีกันอะคนที่ผมชอบพูดว่าฉันรัก Minecraft เหลือเกินผมในวันต่อมา เออ กูว่ามึงน่าจะก่อการร้ายนะอันเนี้ย ลูกวัวใน Minecraft ที่เห็นพ่อและแม่นั้นตายต่อหน้าต่อตา ใช่ มันก็น่าเศร้านะ แต่ว่าเอ้ยมีอะไรให้กูกินป่ะพอเห็นของกินทีนี่ปรับอารมณ์ไวนะ ทักไปไม่ตอบเลยนะ นี่ผ่านไปตั้งสิบชั่วโมงทำไมถึงไม่ตอบ ผมที่กำลังฟังเพลง Minecraft ตั้งสิบชั่วโมง ไอ้ที่มึงฟังอะไรนักหนาวะเนี่ย ชอบขนาดนั้นเลยเหรอ ในที่ข่าวสารมันมีแต่ข่าวปลอมเยอะแยะนั้น มีแค่คนคนเดียวเท่านั้นที่เราสามารถเชื่อใจได้ ตืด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 วายเลยเจอนิวส์และสุดท้ายนี้
Now put it back to this state.
เป็นผมผมก็สติแตกเหมือนกัน <laughs> นะนะนั่นตาแบบนั้น เงาตะคุ่มตะคุ่มแบบนั้น เอ้ยชิบหายละ ไอ้มีมนี้น่าจะเคยซ้ำแล้วนะ แต่ว่าแบบมึงคิดสภาพว่าบ้านเดินหนีมึงได้ดิ <laughs> ไอ้คือมันยังไงอะโครงกระดูกก็ไม่เว้นใช่ไหมคนเราเนี่ย ไม่ทราบว่า figure Enderman แบบใดทำไมมันถึงเป็นคล้ายๆ Villager แบบนี้เลยเนี่ย ผมที่ตายใน Nether Piglin ที่อยู่แถวนั้น โอ้ของของมึงเนี่ยกูขอแล้วนะพันนี้ไม่จริงฮะ Piglin ชอบทองฮะ แล้วชอบขุดทองด้วยปาดินออกไปจากช่องเก็บของกูเลยไป และอย่ากลับมาอีกนะ เข้าใจว่าชอบทองนะ แต่ชุดที่มีแต่ทองมันก็ดูยังไงยังไงอยู่นะ มันโดยเฉพาะตรงหัวมันแปลกๆว่ะ คือมันต้องมีคนที่หลังจากเห็นภาพเนี้ยแล้วแม่งลงไปทำใน Minecraft แล้วก็รู้สึกว่าอ้าวไอ้เหี้ยแม่งทำไม่ได้ด้วยว่ะ Enderman เมื่อตัวอื่นๆมองไปที่มันอืมทำตัวคูเข้าไว้ เมื่อเรามองไปที่มันไอ้ยมึงอยากตาย แต่ว่ามันสามารถเล่น Minecraft หรือเปล่า คือคือถ้าใช้หมดนี่มารวมพลังกันประมวลผลนี่คือมึงประมวลผลอะไรฮะ อาร์ ที เอ็กซ์ เลยฮะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะขายพวกนี้แล้วไปซื้อ อาร์ ที เอ็กซ์ มาใช้เถอะ <laughs> Minecraft Logic หนึ่งไม้หนึ่งถ่านเท่ากับสี่ torch อ่ามันก็อาจจะหักไม้ไงอาจจะเอาไอ้ไอ้อะไร coal มาหั่นอะไรเงี้ยเออกูไม่อยากจะหาเหตุผลให้กับ Minecraft Logic เลยวะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีบั๊กอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของบั๊กนั้นเอ๊แม่งยังอยู่ได้เว้ยไม่ไม่แก้บั๊กกูเว้ยและนี่คือตารางธาตุใน Minecraft นะฮะมันอาจจะมีขึ้นมากมากกว่านี้อีกถ้าใครจำได้ใช่กูรู้ว่ามึงจำได้หมดนะฮะใช่มึงเก่งมากก็เข้าใจนะว่า Minecraft มันเหลี่ยมแต่ว่าแต่แผ่นมันจะเหลี่ยมไม่ได้นะเว้ยแล้วใครมันยังใช้แผ่นซีดีในการลงเกมอยู่อีกเนี่ยแล้วไอ้นี่มันคือสตีฟหรืออะไรวะเนี่ยนี่เราเอาถ่านมาเผาถ่านเพื่อให้ได้ถ่านเอ๊ะเหี้ยอะไรวะเนี่ยคือบ้านใน Minecraft เนี่ยเตียงก็จะนิดนึงมีห้องน้ำมีห้องครัวไว้ทำนู่นทำนี่ใช่ไหมมีน้องหมาอะไรอย่างงี้และที่เหลือนะฮะเอาไว้เป็นกล่องฮะใช่ฮะคือของมันเยอะครับมันต้องใส่กล่องฮะคิดสภาพว่าเว้นไว้ที่ที่หนึ่งหรือห้องห้องหนึ่งไปเลยแล้วแม่งมีแต่กล่องอ่ะโอ้ยอย่างเขาเยอะเจ๊คิดถึงชิบหายเลยเออเห็นจากภาพนี้นั้นเราจะมีแค่หนึ่งปัญหาเท่านั้นเท่าจากภาพนี้นั้นเรามีสองปัญหาพร้อมกันนะฮะแต่ถ้ามีอันนี้กูมีปัญหากับมึงเยอะๆมากๆเลยครับผมงั้นกูตายหาแน่ทุบทิ้งเดี๋ยวนี้เลยเอาละฮะกี่บาทฮะอยากได้ห้องแบบนี้กี่บาทฮะอ่าใครก็ได้บอกผมหน่อยฮะอยากได้มากเลยฮะนี่บันนี่บันบ้านสตีฟใน Minecraft แน่นอนโอ้โหสภาพแม่ผมต้องการคอมพิวเตอร์ สามพัน ดอลลาร์แม่ถามทำไมผมโอ้โหเอามาเปิดมาดูไม้ไม้ที่มันเป็นหญ้าพงหญ้ามันพิ้วไหวเวลา อาร์ ที เอ็กซ์ เปิดแล้วใส่ shader นั่นแหละฮะแค่นั้นแหละบ้านที่มีรูปแบบธรรมดาธรรมดาใน Minecraft อ่าอันนี้อันนี้ไม่เรียกว่า simple ไม่ได้เรียกว่าเรียบง่ายนะอันเนี้ยอะไรอยู่ในตูดของหมานั่นคือ Minecraft Educational Video สำหรับเด็กยังไงนะ การแลกผิดเท่าที่เท่าเทียมกับเฮียอะไรอะไรวะเนี่ยมีคนบอกว่าสภาวะโลกร้อนนั้นไม่จริงงั้นดูนี่ซิมันคืออะไรคอมเมนต์ก็เลยคอมเมนต์มาว่าเออก่อนที่มึงจะว่าอะไรเนี่ยมึงช่วยจัดการเอ่อ hotbar ตรงข้างล่างมึงหน่อยได้ไหมแบบจัดการช่องเก็บของมึงหน่อยนะมันดูรกและสุดท้ายนี้ หลังจากฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ใช้แรงงานแล้วก็อยู่ๆเกิดมาทำดีขึ้นมามันไม่ทำให้มึงเป็นคนดีขึ้นนะคุณจะเลือกอะไรระหว่างเกาะหนังกับเกาะเหล็กสิ่งที่ทุกคนเลือกนั้นเกาะเหล็กดีลอย จริงๆมันก็คือรองเท้าแตะแหละจนกระทั่งแม่มึงนั้นไป enchant มาและนี่คือสภาพน้องชายผมหลังจากที่ผมบอกมันว่าลองใช้ยาล่องหนในการหลบ Warden ดูสิ ไอคิวแบบ infinity นะฮะมันใช้เสียงแล้วมันก็หามึงเจอแล้วมันก็ฆ่ามึงตายอยู่ดีอย่า search ใน Google ว่า Minecraft Twitter แล้วไปที่รูปภาพมันเป็นความผิดพลาดที่สุดของชีวิตของฉันเลยไหนมันยังไงวะโอ้เชี่ยโอเคงั้นอย่าไปฮะอย่าทำนะกูขอละผู้หญิงน่ะจะเซ็กซี่ก็เมื่อต่อเมื่อและมีคนคอมเมนต์ว่าเมื่อมันน่ะรู้วิธีการ craft ทั้งหมดของ Minecraft เนี่ยมันจะสุดๆมากเลยเอ๊ะมึงต้องเป็นคนยังไงวะเนี่ยเกมเมอร์แน่นอนอืมแล้วก็ diamond แปดอันมาทำเป็นเกาะเออเอออ้าวเชี่ยมันไม่ใช่ก้อนแบบนี้นี่หว่าเอานั้นเธอเหรอเจนนี่เดี๋ยวนี้เล่น Roblox แล้วเหรอนี่ไงกับโครงกระดูกก็ไม่เว้นนะพวกมึงอะเงี้ยอะไรกันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเอ๊ะหรือว่าพวกมึงเป็นประเภทยังอุ่นอยู่แต่ว่าโครงกระดูกมันน่าจะเย็นแล้วไม่ใช่เหรอมึงแค่เปลี่ยนแอปใน home screen layout นู่นนี่นั่นอ่ะคนมันก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามึงจะทำอะไรผมมาครับมาครับมาครับ Fortnite จริงๆน่ะผมทั้งเข้าใจและก็ไม่เข้าใจในเวลาเดียวกันก็แล้วแต่คนจะตีความมันนะฮะอันนี้เล่น Minecraft มา หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบสอง วันช่วยด้วยฉันจะปิด Minecraft ยังไงเนี่ยเอ้าไอ้ที่นี่ปิด Minecraft ไม่เป็นหรือมึงไม่อยากปิดตอนไปสู้กับ Ender Dragon โอ้แบบนี้ไม่ไม่ไม่บอกแบบนี้นี่ตายง่ายแน่นอนใน Ender Dragon กรุณากดปุ่มแชทเพื่อเปิดแชทโอ้ไม่ไม่ต้องขอบคุณผมนะเออไอ้กูไม่รู้เรื่องสรุปปุ่มไหนวะเนี่ยเมื่อคุณโพสต์ภาพวิวสวยๆในเกม Minecraft บน Reddit YouTube หรืออะไรก็ตามในคอมเมนต์ก็จะแบบเอาซีดมาเดี๋ยวนี้และนี่คือสภาพของคุณเมื่อคุณเข้าห้องเรียนผิดห้องโอ้โหไม่ต้องมองกันก็ได้นะครับผมไม่ได้หลอกขนาดนั้นนะฮะ การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมแต่อันนี้กูได้กำไรงั้นไม่ว่ากัน เอ่อ Minecraft เอ่อ Mojang support คุณช่วยมาดูนี่หน่อยได้ไหมมันเป็น bug อะไรสักอย่างอะหลังจากที่พวกมันไม่มี crossbow มันเริ่มทำท่าแปลกๆ เอโกทาเนี่ยมันคุณนะ player Minecraft ปกติเออมันก็แค่เนื้อหมูคนที่เล่น Minecraft Story Mode มาก่อนหรือจำมันได้ นี่มันก็หลายปีแล้วรูบินก็ยังอยู่ในความทรงจำของพวกเรานะฮะว่าแต่เกมมันหายไปไหนวะโอ้ Enderman แห่งความฉลาดนั้นช่วยบอกได้ไหมว่าคุณฉลาดมากแค่ไหนก่อนที่กูจะตอบคำถามมึงนะทำไมมึงถึงโหวตเพนทัมแล้วมึงเกลียดปะนะมึงตอบกูก่อน เออวะไอ้เหี้ยตอบไม่ได้เหมือนกันแล้วเนี่ยอย่าถามผู้หญิงเรื่องอายุอย่าถามผู้ชายเรื่องเงินเดือนอย่าถาม Minecraft ยูทูบเบอร์นะว่ามันมีเพชรเท่าไหร่ เยอะ เยอะมากๆ แล้วไปขุดหลังคลิปด้วย อืม Minecraft tier list อืมเอ๊ะ เดี๋ยวนะทำไม tier list นี่มันดูแปลกๆวะ ถ้าใครรู้หน่อยบอกหน่อยได้ไหมว่ามันคือ tier list ของอะไรอะ ไม่มีใคร Minecraft พักในทะเลทราย บ้านะซอมบี้อยู่กลางวันแล้วก็อยู่กลางทะเลทรายอะนะ เออแค่ตอนแม่งออกมาใหม่ๆแม่งอย่างว้าวเลย จงขุดต่อไปอย่ายอมแพ้ เช่นว่าฉันจะเลิกเล่นการพนันไปแต่ขอบคุณ Minecraft หลังจากที่เห็นทวิตนี้ได้มีกำลังใจมากขึ้นจะเล่นการพนัน ขอบคุณมากนะอะอะไรวะไอ้ YouTube YouTube มึงโฆษณาอะไรเนี่ย YouTube อันนี้มันเจนนี่มอส YouTube มึงโฆษณาอะไรเนี่ย
Gotta keep on building and survive, vive, vive. And maybe somebody will have sex with me. Minecraft, whoa, that it cheese to your kind.
ตามที่เพลงมันว่าเลยฮะ มึงเล่นไปมันก็ไม่ทำให้ควยมึงใหญ่ขึ้นหรอก และสุดท้ายนี้ โห ถ้าพี่คิดจะเผาบ้านผมขนาดนี้ไม่ระเบิดบ้านผมไปเลยล่ะ Enderman กำลังมองชายที่สูงสองบล็อกนั้นกำลังฆ่าสัตว์ประหลาดด้วยเตียง กลยุทธ์ของคุณนั้นชวนฉงน แต่มันน่ากลัวมากเลยครับท่านเพราะเผลอนั้นอาจจะเป็นผู้เล่นทั่วไปถ้าเป็นพวก speedrun ให้มันน่ากลัวกว่านี้อีกชวิงบ้าน่ะแข็งแกร่ง บอกแล้วอย่างนี้นะให้ใส่ netherite มาไง ถ้าใส่ diamond มาก็เป็นเงี้ย ทุกคนถามแล้วกดสวิตช์ทำอะไรได้บ้างงูจังเออไม่รู้อ่ะไม่รู้สิมันทำอะไรได้อะมันเรืองแสงไงคือถามจริงไอ้หมึกเรืองแสงนี่มันทำเชี่ยอะไรได้บ้างวะเอออันนี้ถามผู้รู้นะฮะใครก็ได้ตอบกูทีคือมันต้องยังไงวะแบบว่าโดนไก่สามตัวมองรู้สึกเหมือนโดนกดขี่อะ <laughs> ชวิงบ้าด่ะเตียงงั้นเหรอก็ต้องใช้วิธีธรรมดามันจะช้าเกินไปไง speedrun ก็เลยต้องใช้เตียง สภาพผมที่ขุดเหมืองไปได้สักพักเดี๋ยวแล้วกูจะออกยังไงวะเนี่ยเออลงมันผมเลย เพราะงี้ผมเลยชอบอยู่ในแถวจุดเกิดหรือว่าสร้างบ้านแถวจุดเกิดเวลาพวกเข็มทิศมันหันไปเนี่ยจะได้กลับได้เขียนโค้ด Minecraft ภายในหนึ่งสัปดาห์ถ้ามนุษยชาติใช้เวลาสองล้านปีในการออกจากยุคหินมาเป็นยุคปัจจุบันงั้นเราก็จะทำให้มันสั้นภายในหนึ่งอาทิตย์โหพี่ก็โหดเกินน่ะหนึ่งอาทิตย์ทำได้ไงวะดูดิ Minecraft มาสลับเด็กว่าไงแล้วมึงว่าเด็กอะฮะลิกก็ลิกแค่กูอยากต่อยหน้ามานานแล้วเด็กสภาพผมมาตอนสิบขวบไม่ให้เห็นหมาใน Minecraft เออเออมันเป็นพวกคุณดีเออเออมีกระดูกเท่าไหร่กูให้หมดก็คือถ้าใส่ทองมันได้แอปเปิลทองถ้าใส่กระจกก็ได้จะได้แอปเปิลกระจกซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าแดกไปแล้วทำอะไรได้นะฮะน่าจะบาดคอตายก่อนคือมันต้องใช้ cobblestone สามอันเพื่อได้ slab ที่เป็น stone มาสามอันซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับเอาหินไปผ่าครึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งมันหายไปไหนแทนที่มันจะเป็นหกคิดไหมแบบว่าแล้วกูจะอธิบายมันยังไงวะเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันน่าจะได้ obsidian แน่ๆเลยมันน่าจะเป็น obsidian แน่ๆเลยระวาโดนน้ำอะไรเงี้ยใช่ไหมทุกคนโอ้โหบ้านพี่เลือกขนาดไหนครับพี่โอ้โห diamond เต็มตัวเลยนะครับพี่เอารถก็เป็น diamond เหมือนกันนะเนี่ยผมสอนให้หมาผมเล่น Minecraft ไอคนหมื่นคนที่กด dislike มึงเป็นเกย์อะไรไงฮะมึงมึงมึงไม่ชอบใจหรือมึงยังไงหรืออะไร กรุณาสงบจิตสงบใจแล้วก็ปล่อยกูเล่น Minecraft ได้ละอีเอาละนะแล้วคราวนี้เราไปหา diamond กันดีกว่านะเออไม่ต้องกลัวพวก skeleton creeper spider ซอมบี้หรืออะไรทั้งนั้นนะเออเออเล่นไปเล่นไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้นี่มันสภาพพวกเราตอนแบบพาเพื่อนเล่น Minecraft ใหม่ๆด้วยโอ้ creeper เออนี่ spider นี่ cave spider นะฮะอันนี้ sailfish ซอมบี้ skeleton enderman slime magma slime ไอ้นี่มัน magma cube blaze ghast iron golem แล้วก็ snow golem นะฮะ แล้วพวกมึงก็ตื่นกันได้ละไอ้เหี้ยมันไม่มีหรอกสาวอย่างเงี้ยเว้นแต่ไปลง mod อันนี้ก็ได้อยู่ เมื่อมีใครสักคนมันจั๊กจี้แถวคอเรา อุ้ยจั๊กจี้นะ อย่าเออทำไมพวกนายต้องทำเป็น act เท่กว่าฉันด้วยอ่ะ เออพอดีมันไม่มีใครหล่อเท่เจ๋งเท่เท่ากับ Minecraft แล้วอ่ะโทษที กูได้ตาข้างซ้ายได้วิญญาณมึง ได้ลูกคนแรกของมึง ได้บ้านและได้เงินเก็บของมึง แล้วมึงเอาปลาแบบดิบๆไปแล้วกัน การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเท่าเทียมก็เหี้ยแล้วถ้าไอแซคนิวตันนั้นค้นพบแรงโน้มถ่วงแล้วก็ ผมได้เจอภาพภาพเนี้ยจาก Minecraft เชี่ยอย่างเจ๋งเลยว่ะ และสุดท้ายนี้
What about Minecraft?
ไอเด็กขี้นิววันหาตีนซะแล้ว โอ้โหระเบิดแบบนี้เครียดแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์โหมันระเบิดที่อะไรตรงนี้เนี่ย โอ้เชี่ยโอ้ไม่ไม่อย่าเข้ามาใกล้กู โอ้โห แค่วิ่งธรรมดามันก็วิ่งเร็วอยู่แล้วนี่มึงใส่เกราะ diamond มาอีกอะเกราะแบบนี้ก็ดีนะ อย่างน้อยมันก็ไม่กินที่ มีรายงานออกมาว่าคนที่เดินเร็วนั้นมักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความสุข ผม โอ้โห เร็วขนาดนี้นี่คือหาความสุขไม่เจอเลยใช่ไหมผู้เล่น Minecraft ไม่เห็นอะไรบางอย่างที่มันเป็นสีฟ้าๆเล็กๆอยู่ใต้ ravine คือแบบโดดแบบศรัทธามากแบบเชื่อมากเลยว่ามันต้องเป็นแบบน้ำแน่ๆเนี่ยอันเนี้ยไอศครีมแซนด์วิชแบบนี้เนี่ยมันนึกคือหนังสือใน Minecraft ที่กินได้โอ้โหแล้วก็ทำตอนคืนนี้กูก็หิวเลยเนี่ย อืม โดยไวเดเจอร์เออมันก็น่าจะเข้าใจได้นะก็อย่างที่เขาบอกนะคนเรามันก็ต้องแบบนี้อยู่แล้ว ก็แล้วแต่ว่าคุณจะเข้าใจแบบไหนนะฮะ คือรู้นะว่าหิวเนี่ย อันนี้ถึงขั้นกิน diamond เลยเหรอ <laughs> คือยังไงคือพีต้าเขาจะมาเล่นหัวมึงหรือยังไงวะแบบว่ามึงจะไปโยมโมโหเขาทำไมวะแต่ถามจริงพีต้ามึงโยขึ้นได้เหรอวะเออไอพวกคุ้มครองสัตว์อย่างพีต้าน่าจะโยขึ้นอยู่นะ <laughs> พันแปดสิบพีอืมก็ เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารักดีนะ โฟร์ เค ว้าวอ๋อ เออเออว่ะเฮ้ยมันก็เหมือนเหมือนกันอยู่นะเออเว้ยน่ารักดีน่ารักดีคือยังไงขุดมาแล้วมันเป็นกาชาเหรอแบบขุดแล้วจะได้แร่อะไรเป็นพิเศษอะไรงี้ไหมแบบว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะได้ diamond อะไรเงี้ยในชีวิตกูในกาชาก็เยอะอยู่แล้วนะนี่กูต้องมาเจอใน Minecraft กันเนี่ยอืมมองไปมองมาเหมือนประตูนรกอยู่นะทำไมมีใครจะไปนรกเลยไงวะอย่าลืมขุด glowstone มาด้วยล่ะต้องการพอดี คือไอตัว craft เนี่ยมันเอาออกมาเหมือนเป็นสไลเดอร์ใช่ไหมแต่ว่าคือไอตรงที่มันเป็นสไลเดอร์ลงมาเนี่ยมันร้อนนะไอพวกเด็กที่ไม่ค่อยออกไปเล่นข้างนอกหรือไม่ได้ไปสวนหรือไม่ได้ไปอะไร คือตามประสบการณ์นะไม่ว่าจะเที่ยงจะจะเย็นก็ตามเหอะมันความร้อนมันยังอยู่ด้วยเอาจริงแต่ถ้าคุณบอกว่าเอ้ยฝนตกมันก็น่าจะเย็นมันก็น่าจะเล่นได้ไม่ใช่เหรอเออตูดมึงเปียกมึงชอบปะล่ะนางนั้นนั่นนางนั้นฉลาด แต่นางนั้นเข้าใจไหมครับ reference โอ้เชี่ยนางเข้าใจไหมครับไม่รู้สิน่าจะเจอยากพอๆกับ Netherite ละมั้ง Minecraft Warcraft StarCraft Microsoft ในที่สุดฉันก็ได้มันมาทั้งหมดแล้วหรือจริงๆที่ Microsoft ทำพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเอา Minecraft มา Warcraft มา StarCraft มาเนี่ยเพื่อจะเล่นไอ้มุกเชียนี่ใช่ไหม Creeper อัปเกรด โอ้อย่ากลับไปเลยเอาจริงๆนะจะบนจะล่างเนี่ยแม่งก็ระเบิดเหมือนกันอะแต่แค่ข้างล่างมึงน่ารักแค่นั้นแหละโอ้นั่นมันแกะไม่ใช่เหรอน่ะโอ้พระเจ้า เออมันก็มันไม่รู้ว่ามันจะไปหลงเข้าไปได้ยังไงนะแต่เออนี่คือ emerald ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอืมเนี่ยให้ได้แค่ขนมปังก้อนหนึ่งเนี่ยเอาไปและนี่คือ emerald บึ้มบึ้มคือลือของบราซิลงั้นเอาไปห้าก้อนละกันนะขนมปังน่ะเออก็ดีกว่าไอ้มีมตะกี้เนี่ยมันได้แค่ก้อนเดียวเอาฟักทองไปวางปกติอืม ใช้ไอ้ piston ดันลงมาให้มันเป็น golem อืม รอแม่งปลูกให้เสร็จโอ้โหใครมันจะสรรหารอวะแบบมึงเป็นพระเอกเก่งเทพจากอนิเมะที่แบบว่ารอให้ไอ้ฟักทองมันโตเพื่อที่จะให้ทันกับเหตุการณ์ซอมบี้บุกหรือไงวะจากวิวใน Minecraft มันอาจจะไม่แปลกอะไรแต่ถ้าเอาจริงๆนะกูว่ามึงถือแปลกๆว่ะอ๋อในตัวริมารุเนี่ยมีแต่ slime slime แล้วก็กล่องปริศนาแล้วก็ slime นะฮะเอ๊ะมันคืออะไรวะมันอาจจะหมายถึงอาวุธก็ได้มั้งมันอาจจะหมายถึงอะไรบางอย่างที่เราอาจจะยังไม่รู้หรือเปล่านี่เป็นการลอง Eye of Ender เป็นครั้งแรกมันจะเป็นยังไงนะเป็นยังไงผมไม่สนหรอกแต่ถ้าเจอประตู The End แล้วเนี่ยบอกผมด้วยนี่คือไอรอนแมนที่ทุกคนคิดและนี่คือสิ่งที่ผมคิดเออตัวมึงก็มีแต่ iron ทั้งตัวและแอ็กก็เป็น iron อะไรมันก็ใช่เว้ยมันคือไม้สามอันแล้วก็ขนแกะสามอันแต่มันเหมือนมึงเอาไม้กับขนแกะมาวางไว้เป็นบล็อกกันแล้วมึงก็นอนอ่ะคือถ้าวางบล็อกเฉยๆในเกมมันก็นอนไม่หลับแต่ถ้าในชีวิตจริงแบบนี้กูก็ไม่หลับเหมือนกันไม่รู้หรอกว่าคุณจะดูมากี่มีมแล้วก็ดูกี่คลิปในช่องผมแต่ถ้าคุณมาเจอไอแพนด้าตัวนี้ขอให้โชคดีนะฮะสุ่มแล้วไม่หลุด rate ได้แต่ตัวที่ต้องการแล้วก็ต่อให้หลุด rate แต่ก็ไม่ลึกด้วยอะคนเจ้าชู้เขาคิดถึงผู้หญิงคนอื่นแน่ๆเลย ผมสรุปแล้วเวลเจอร์มึงเอา emerald ไปทำอะไรวะเออน่าคิดเว้ยไอ้เหี้ยชิบหายแล้วคืนนี้นอนไม่หลับแน่นอนและสุดท้ายนี้ เอ้ยนี่มึงกินหมาเหรอเอ้ยในไทยมันก็มีจังหวัดไหนสักจังหวัดหนึ่งนี่แหละกินหมาจังหวัดอะไรวะห้าสิบวิธีการตายใน Minecraft ผมก็จะแบบใช่เดี๋ยวได้วันละสมองโตละก็สรรหานะวิธีตายใน Minecraft ห้าสิบอย่างเนี่ย
先生はここに隠れてて。
คือถ้าลุงมาใช้พวก diamond เนี่ยผมขอได้ไหมผมจะเอาไปขุดดินคือแบบไม่ต้องเอามาเล่นแบบนี้ได้ไหม <laughs> มันเสียของเอาลาวากะน้ำเนี่ยมาผสมกันที่บล็อกตรงกลางก็จะได้เป็นดาบไม้นะฮะได้เวลาสมองโตอีกรอบสมองโตเหี้ยอะไรวะไปขุดหินเอาก็ได้มั้งนี่แหละสภาพกูตอนเผาบ้านพี่เบลนะฮะถ้าใครไม่อยากโดนเผาบ้านนะผมกดไลค์กด subscribe แล้วกดติดตามไม่งั้นก็เข้ากลุ่ม Discord ไม่งั้นบ้านมึงใน Minecraft มาโดนกูเผาแน่เมื่อผู้เล่น Minecraft ที่หิวโหยนั้นเห็นหมูกำลังเดินผ่านไปผ่านมาตีแม่งด้วยดาบนี่แหละเป็นกันทุกคนฮะเดินไปเดินมาตอนไม่หิวมันก็ไม่อะไรหรอกแต่พอหิวเท่านั้นแหละกลายเป็นคนใจยักษ์ใจมารเลยทีเดียวคือมึงชอบ Minecraft ใช่ไหมงั้นบอกชื่อชาวบ้านมาให้หมดไปเลยเราสรรพสัตว์ข้าวแป้งน้ำไปเลยนี่กูวางป้ายไว้หมดแล้วน้ำไม่ไม่ทะลักเข้ามาแน่นอนเฮ้ยเวอร์ชันนี้ทำได้ยังวะและนี่คือฐานลับหรือคนที่สร้างบ้านวันแรกไม่ได้นะฮะก็จะไปใส่อยู่ใต้ดินนี่แหละแต่เอา โดนแบบเอาแบบไอ้เครื่องบินเจ็ตไล่ล่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แนะนำไปดูเกตนะฮะ แม่งแนวแบบว่าเอาการทหารสมัยนี้ไปรบกับพวกต่างโลกก็สนุกดีนะ ใครดูแล้วก็แชร์ประสบการณ์กันได้
Oh my God!
คือในเกมนั้นนะถ้าคุณไม่แน่พอคุณอย่าไปเล่นเขากลับกันนะฮะ ถ้าคุณไม่แน่พอคุณเหลือครึ่งเดียวเออเหตุการณ์มันคุ้นๆกับการ์ตูนดังเรื่องหนึ่งนะฮะที่มันแบบว่าปราบปีศาจอะแต่ว่า เออช่างมันเถอะฝึกมาอย่างดีแต่ฟันกระต่ายไม่โดน เมื่อผมชวนสาวมาบ้าน เฮ้ย เข้ามามา โอเค นี่เธออยากเห็นอะไรเจ๋งๆปะ ว้าว เธอรู้ไหมว่าเตียง Minecraft มันแข็ง <laughs> เธอรู้ไหมว่าเตียงใน Minecraft มันแข็งแค่ไหน เพราะมันมี bedrock ยังไงล่ะ แบบว่าเราจะทำอะไรกันดีอะดูหนังกันไหม ไม่อะจะว่าอะไรไหมถ้าเราร้องเพลงให้เธอฟังได้สิ เอาเลย So way back in the mind got a pickaxe swinging from side to side เออแบบว่าฉันว่าฉันไปดีกว่านะ เดี๋ยวนี่ยังไม่เข้าท่อนฮุกเลย นั่ง Baby tonight the creeper turns to all stop again แบบว่ามันก็สนุกดีนะ แต่ว่าฉันต้องไปแล้วล่ะแบบจับทำไมไปใช่ นั่นแหละ ไปละ เราจะได้เจอกันอีกไหมจากสภาพแล้วคิดว่าคงไม่ได้เจอหรอก ไม่ไม่เดี๋ยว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  เดี๋ยวมันจะไปไหนล่ะ หาแฟนเล่น Minecraft ได้ มันหายากกว่าหาแฟนธรรมดาอีกนะ ภาพนี้มันก็ปกติ เดี๋ยวนะ เออ มันได้ด้วยเหรอวะ และสุดท้ายนี้ ลองคิดนะว่ากำลัง live stream เกม Minecraft อยู่และลืมลบ mod นี้ ถ้าเป็นผมผมก็ยิงนะไม่งั้น stream แม่งแตกก่อน